สวัสดีครับ ผมสายัณต์ ทองสวัสดิ์ครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ <coughs> ยี่สิบสามนะครับ ยี่สิบสามกันยายนสองพันห้าร้อย
แผนเป็นไฟบาน
หกสิบ เจ็ดนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียน บ้านพระคือนะครับโอ้ ตอนนี้ก็ประมาณ สามโมงสี่สิบนะครับ โอ้อาจารย์สัน สิบโมงวันในหนังยังอยู่
บ่ได้กินข้าวจะว่างานบ่
อ้าวสวัสดีครับคนบอยอาจารย์คนบอยทุกหูทุกคนครับ โอ้โอ้ไฟสีคืออะไรฮะ โอ้ไปมาแล้ว
กินข้าวเช้ามันสิคล่องกว่านี้อยู่
เอาว่ากินไฟไฟเลยเป็นแผนกให้กินแล้วนี่ ถ้าหลีกว่ากินด้วยกันเนี่ย ตู้เบสของอะไรครับตู้เบสของอเมเจอร์ครับกลางก็ของอเมเจอร์ครับพูด เนี่ยเอาอะไรอันนี้อเมเจอร์ของแท้ครับ เอาคือเสียงแหลมเสียงเสียงแหลมขึ้นเทิงคือว่าไอ้ลุมคือเอาก็ไปเทิง
แต่ตรงนี้มันจะออกไว้ครับ ชุดชุดตรงนี้มันแตกมันออกมันหลุดบน
ครับ เจพร
มันดึงออกมาได้เลยเลย
นี่ออกบ่ได้บ่
บอกว่าฝั่งยาวมันบ่ได้ดึงสายนี่มันดึงแล้วมันพอพอจะหัดไปหัดไป
สวัสดีตอนเช้าครับคำพลอย บนเสียงเศร้าครับ สวัสดีครับตั้ม กระหาดมิวสิก โอ้สวัสดีครับสันน้อยเมืองอุดรครับ โอ้ห่านมีเข้าคือดีแต่ว่าเพราะเอาห่านมีไข่คือดีแต่ ขึ้นซ่อมครับซ่อมครับดนตรี ยังเรียบร้อยไปแล้วเหลือแต่วันนี้เราจะใส่ไฟนะครับ ติดไฟแดงสีแล้วก็ จอ แอล อี ดี ครับสวัสดีครับคุณพี่สายันครับมามีเสียงอะไรไอ้ โอ้หัวหน้าสวัสดีครับไอ้ สวัสดีครับผู้ใหญ่บ้าน ผู้ไทยบ้านบ้านนาครับสวัสดีครับได้ยังกินเช้าครับย่างย่างอยู่ครับ สวัสดีครับคุณพี่สายันครับตอนนี้เราอยู่ที่ อ่าขอนแก่นนะครับ ทีมงานติดไฟ เราอยู่ที่โรงเรียนครับลองเครื่องเสียงไม่ได้เลย เพราะว่าเขาเรียนหนังสืออยู่ <laughs> โรงเรียนเขาเลิกกี่โมงนี่ สามโมงแรง
โอ้ยเขาสิเลือกเครื่องมือ
ไฟสีครับ งานก็ติดแฟงสีครับเดี๋ยวอีกสักครู่จอย แอล อี ดี ก็มาถึงครับ นะครับเวทีก็มีสองชั้นนะครับ สวัสดียามเช้าทุกท่านนะครับ ระบบเสียงของเราก็ power amp ก็ไมคอเทคนะครับเสียงกลางครับ เสียงโลก็ วอก วี สิบห้านะครับ ตู้โลข้างละยี่สิบสี่ใบครับของอเมเจอร์ เสียงกลางก็อเมเจอร์ข้างละสิบใบครับ เหลือๆครับเหลือๆ อากาศดีครับ สวัสดีครับบีมรุ่นกันน้ำบ่ครับ <laughs> กันน้ำเข่าครับบ่กันน้ำออก โอ้ สวัสดีครับกรวิทย์เพชรนามครับสวัสดีครับทุกท่าน ทำงานจะทำงานอยู่ทุลักทุเลนะเพราะว่า รถเขามาบ่ได้ แบกตู้เอาครับโอ้ยว่านบ่ได้มาถ่าย ว่านอยู่กับ วงเสียงอีสานอยู่ครับ โอ้ เสียงกลางอเมเจอร์ใหม่ๆครับใหม่ๆครับโอ้ ซื้อ เป็นแต่ได้ปักกับไข่บ่ครับบ่ขึ้นกับบ่ตกครับ คืนนี้อย่าลืมนะครับมาให้กำลังใจผมชมฟรีนะครับคืนนี้ โตเกียวลำซิ่งนะครับของ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ เมื่อคืนก็ซ้อมโอ้มวนหลายครับ ผมจะฟ้อนใส่ผมเลยครับ โอ้ทีมงานอาจารย์สัน แน่นอนอีดี สี่โมงเช้าเลยเพราะไหนยังอยู่ <laughs> ใช่เพื่อนจะไหนใช่ปะ เอ๊ะจะมือข้าวแตกมาหา ครับอยู่ที่โรงเรียนบ้านพักคือนะครับคืนนี้ ครับสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดียามเช้าครับ